ตรงนี้นะคะเป็น worksheet แผ่นที่ 1 ก่อนนะคะ จะเป็นตัวที่ใช้ this is หรือ that is ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งของที่มีแค่สิ่งเดียวก่อนนะคะ เราก็จะดูแค่ว่าสิ่งของที่ให้มาเนี่ยมันอยู่ใกล้หรือว่ามันอยู่ไกลเรานะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเนื่องจาก this กับ that เป็นแค่1สิ่งเป็นเอกพจน์นะคะ verb ที่ใช้ก็จะเป็น is นะคะ เป็น is ดูแบบเราเลยค่ะ Complete sentences with this is or that is นะคะ ให้เราเติม this is หรือ that is นะคะ เพื่อทำให้ประโยคสมบูรณ์นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นเนื้อหาเหมาะสำหรับน้องป.1 นะคะ เดี๋ยวดูข้อแรกเลยค่ะ มีรูปให้ดูนะคะ ตรงนี้จะใกล้หรือไกลให้เราดูจากลูกศรเป็นหลักก่อนนะคะ จะมีลูกศรใกล้กับไกลให้เราดูนะ และจะมีคำศัพท์ด้านหลังตรงนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะดูคำแรกข้อ 1 เลยค่ะ a shark อ่ะ a shark ก็คือปลาฉลามนั่นเอง ทีนี้เนื่องจากลูกศรอยู่ใกล้นะคะ เราจะเติมเป็น this แล้วก็ตามด้วย is นะคะ เป็น this is a shark นะคะ นี่คือฉลาม 1 ตัวนะคะ ตัวที่ 2 ค่ะ อันนี้ลูกศรของเราสังเกตว่ามันจะยาวนะคะ แสดงว่าก็จะต้องใช้เป็น that รูปที่ 2 คือ carrot นะคะ ใช้กับ is เหมือนเดิมเป็น that is a carrot ก็จะแปลว่านั่นคือ carrot 1 อันนะคะ 1 ชิ้น 1 อัน รูปที่ 3 ค่ะเป็นลูกศรแบบสั้นๆนะคะ แล้วก็คำศัพท์เป็นคำว่า butterfly ที่แปลว่า ผีเสื้ออ่ะอยู่ใกล้ค่ะ เราก็จะใช้คำว่า this อ่ะคู่กับ is ค่ะ เป็น this is a butterfly อ่ะก็จะแปลว่านี่คือผีเสื้อ 1 ตัวค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะดูจากลูกศรก่อน ลูกศรจะอยู่ไกลนะคะคำศัพท์คือ a watermelon นะคะ อยู่ไกลเราก็จะใช้กับ that ค่ะ ก็เป็น that is a watermelon อ่ะก็จะแปลว่านั่นคือแตงโมหนึ่งลูกนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะอ่ะเป็นลูกศรแบบสั้นๆนะคะคำศัพท์เป็นคำว่า a rabbit อ่ะกระต่ายนั่นเอง อยู่ใกล้เราก็ต้องใช้กับ this นะคะ เป็น this is a rabbit อ่ะก็จะแปลว่านี่คือกระต่ายหนึ่งตัวนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะลูกศรจะเป็นแบบยาวๆนะคะ แล้วก็คำศัพท์เป็นคำว่า a queen ที่แปลว่าราชินีอ่ะอยู่ไกลนะคะ ลูกศรยาวก็จะเป็นคำว่าต้องใช้ that is อ่ะก็จะเป็น that is a queen อ่ะนั่นคือพระราชินีหนึ่งองค์นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะดูจากลูกศรก่อน อันนี้จะเป็นลูกศรสั้นๆนะคะ แสดงว่าเราต้องใช้กับ this นะคะ เป็น this is อ่ะคำศัพท์เป็นคำว่า a king ที่แปลว่าพระราชานะคะก็เป็น this is a king อ่ะนี่คือพระราชาหนึ่งองค์นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ ดูจากลูกศรก่อนตัวนี้จะเป็นลูกศรแบบยาวๆ แสดงว่าเป็นสิ่งของที่อยู่ไกลอ่ะคำศัพท์เป็นคำว่า a pencil นะคะ อยู่ไกลเราก็ต้องใช้กับ that ก็จะเป็น That is a pencil อ่ะก็จะแปลว่านั่นคือดินสอหนึ่งแท่งนะคะ ต่อไปข้อ 9 ค่ะ ลูกศรจะเป็นแบบสั้นๆนะคะอ่ะแล้วก็คำศัพท์เป็นคำว่า a pig อ่ะที่แปลว่าหมู อยู่ใกล้ค่ะ เราก็ต้องใช้กับคำว่า this อ่ะใช้คู่กับ is ค่ะ เป็น This is a pig อ่ะก็จะแปลว่า นี่คือหมูหนึ่งตัวอ่ะตรงนี้ใบงานก็จะเป็นของการใช้ this is กับ that is นะคะ ที่มีหนึ่งอย่าง อันนี้ดูจากตำแหน่งว่าใกล้หรือไกลนะคะ เดี๋ยวต่อไปไปหาดูใบที่ 2 ตัวที่ 2 ค่ะ